เอ็ม ที ที Trader Channel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำคลาสสอนฟรีระบบเทรดทองคำ win rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เป็นระบบเทรดสั้นนะคะ Timeframe หนึ่ง นาทีและก็ ห้า นาทีนะคะ โดยจะเป็นการเรียนสดพร้อมกันวันที่ สิบห้า สิงหานี้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ลงทะเบียนไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ใครที่สนใจเนาะสามารถ กดลิงก์เข้าไปลงทะเบียนได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะ โดย คลาสเรียนนี้นะคะ คอร์สเรียนนี้นะคะ จัดโดย tmgm นะคะ เป็นคอร์ส Scalping เทรดทองคำด้วย อี เอ็ม เอ นะคะ เรียนรู้การเทรดสั้นของทองคำใน Time Frame เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม ห้า โดยดูแค่เส้น อี เอ็ม เอ เท่านั้นนะคะ แล้วก็เรียนรู้การเทรดอย่างเป็นระบบก็คือเป็นระบบเทรดนั่นเองนะว่า หนึ่ง สอง สาม เป็นยังไงนะคะ win rate ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เจอกันวันที่ สิบห้า สิงหานี้เวลา สองทุ่มนะ เรียนผ่านซูมนะคะ ไอ ดี Zoom ตามนี้เลย แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า หก หก แปด หนึ่ง แปด สอง นะคะ หรือลงทะเบียนตามส สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ พิเศษสำหรับคนที่ฝากเงิน tmgm ห้าร้อย เหรียญ ห้าร้อย เหรียญแรกนะคะ รับไปเลย เสื้อยืด Chelsea X tmgm สวยมากนะ เฉพาะ สามสิบ คนแรกเท่านั้นนะคะ โอเค อ่ะ ใครสนใจสามารถ คิว อาร์ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เพื่อลงทะเบียนเรียน หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะคะ ด่วนเลยนะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ แล้วมาเจอกันนะ รับรองว่า สอนให้หมดไม่มีกักแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันอีกทีนึงนะคะ